ค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเนาะ ตอนนี้ก็ ตีสองยี่สิบแล้วนะคะ ครีมก็คงจะต้องลุกแล้วแหละไป ไปบินกัน <sighs> จริงๆเราก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่หรอก แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาเราไปบินอะเราบินกันไม่เป็นเวลา แล้วเที่ยวบินวันนี้ที่คิมไปบินอะเป็นเที่ยวบินที่มีผู้โดยสาร คือเที่ยวบินส่งคนกลับบ้านนะคะ เพราะมันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ทุกประเทศยังปิดประเทศอยู่ ไปค่ะ ไปบินกัน จากไฟที่คิม ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครีมก็จะมาเตรียมเสบียงไปบินนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะครีมต้องบินประมาณแบบตีสี่ แต่นอนไม่หลับเท่าไหร่นะคะ พอรู้สึกว่ามันยัง ไม่ใช่เวลาคนไง <laughs> นั่นแหละปะครีมไปหยิบมาม่าก่อน คือถ้าเป็นอย่างของพี่มิใช่ไหมพี่มิเขาก็จะ healthy มีผลไม้อะที่ครีมเห็นของพี่มิ แต่ชีวิตครีมไม่ค่ะ ครีมหยิบมาม่าไปกินนะคะ ไปทุกคนครีมก็จะหยิบมาม่า แล้วก็มีอะไรอ่ะ อ๋อ มีเต้าหู้ด้วยซอง เอาไปดีกว่า เอาสัก หนึ่งซอง มันจะเป็นอย่างนี้นะ ใส่น้ำร้อนแล้วแบบดื่มได้เลยซื้อที่จีน อัน ไปค่ะ เสบียงกินได้แล้ว รอดตายแน่นอน นี่ก็คือเสบียงของครีมนะ มีผัก ของเมย์ ก็กาแฟเย็น แซนด์วิช ชีสเยอะมาก แต่ จริงๆเราคิมนอนไม่หลับนะ อืม ดูหน้าดิ จะต้องไปบินประมาณแบบสิบห้าชั่วโมงอะจากดูไบไปบราซิลอะสิบห้าชั่วโมง น่าสงสารไหม อันนี้คือสั่งมาไว้ตอนกลางวันนะคะ ชีสเยอะมาก เริ่มหิวแล้วนะ ทำเอง กินเอง วันนี้คิมได้ทำแกลลี่แหละ คิมได้ทำครัวหลังนะคะ เพราะว่าคิมค่อนข้างที่จะ senior แล้วไง ในชั้นประหยัด เขาก็เลยให้คิมทำครัวนะ เฮ้ย ดูกันนะว่าจะรอดไหม กินดีกว่า อืม อร่อยมาก อืม
ทุกคนเห็นปะว่าสิวพิมขึ้นตรงข้างหน้าเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเต็มเลยอ่ะ อืม แต่ไม่เป็นไร มันก็ต้องไปบินอ่ะ ดูดิ
ไปบิน เด็ดต่อหน้ากาก อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ แพ็คไปเรียบร้อย อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงพลาสติกใสค่ะ ก็จะเป็นพวก liquid อะไรเงี้ย liquid ถ้าไปประเทศอังกฤษอ่ะ เขาจะให้เอาออกนะ ให้ใส่แยกเป็นถุงใสแบบนี้ค่ะ ก็ชุดนอน อันนี้ก็จะเป็น รองเท้า รองเท้านะ สีแดงเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึง นี่ก็จะเป็นถุงมือ มันเลอะอะไรแน่ๆเลยอะ ถุงมือนะคะ ปลั๊กไฟ ชาที่เอามาจากโรงแรมนะคะ ไปค่ะ ไปบินปิดกระเป๋าแล้วนะ นี่กระเป๋าก็มีใบนี้นะคะ ก็ใบเดียว ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ กำลังจะอ่าน Safe Talk ตัวใหม่ค่ะ เป็น Safe Talk เฉพาะกิจสำหรับช่วงโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ปกติเราอ่ะจะมีรถบัสนะของสายการบินมารับ แต่โดยเฉพาะช่วงเนี้ยจะเป็นโชเฟอร์ส่วนตัวมารับค่ะ ดูเหมือนดีเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมี flight บินกันไงค่ะ เพราะเขายังปิดประเทศอยู่นะ ก็เรียกว่าช่วงโควิด สิบเก้า แบบล็อกดาวน์ค่ะ ไปดูกันนะว่าวันนี้คิมจะโชคดีไหม แต่ที่แน่ๆคิมนอนน้อยมาก ใช่ค่ะ ท่อง Safe Talk กันนะ อันนี้คิมไม่ได้เล่นเกมนะ อันนี้จริงจังนะคะ พอถ้าคิมตอบไม่ผ่านสามรอบอ่ะ เขาไม่ให้คิมไปบินนะ อืม เพราะว่ามันเป็น Safe Talk แบบใหม่แบบช่วงโควิด สิบเก้า ไงค่ะ มันก็จะคำถามน้อยกว่าเดิมมาแหละ แต่ก็ต้องตอบให้ผ่านอยู่ดี ตื่นเต้นจังเลย เป็นเที่ยวบิน flight กลับบ้านนะคะ ยังไม่ใช่ commercial นะ มันเป็นช่วงล็อกดาวน์นะคะ ช่วงเนี้ย อืม เที่ยวบินแรกที่มีผู้โดยสารค่ะ ในช่วงล็อกดาวน์ โอ้โหคิมรู้สึกว่าหน้าคิมอ้วนมากเลยอะดูดิ อ้วนเนาะ แต่เป็นถ้าเทียบกันอะ นี่ลูกแอปเปิลกับหน้าคิม คือแบบหน้าคิมกลมมากอะตอนเนี้ย เยอะ กินเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ อืม มาแล้วอันนี้คือเงิน ที่ได้ เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อย นี่จะเป็นเงินของ บราซิล หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เงินบราซิลจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แหละทุกคน ในที่สุดก็บินมาหลายชั่วโมงก็จะได้พักแล้วนะคะ รอบเนี้ยเขาให้พวกทีมพักกันแค่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเองอะทำไฟมาตั้ง สิบห้า ชั่วโมง แต่ว่าวันเนี้ยได้นอนพักเยอะ ได้นอน ห้า ชั่วโมงใน ในห้องนอน ซี อาร์ ซี นะคะ
ไว้ก่อนอย่างนี้ปุ๊บ เช็คว่ามีคนอยู่ในนี้ไหม โอเค โล่งปลอดภัย ไม่มีใครซ่อนอยู่นะคะ ไม่มีคนซ่อนอยู่ หลังจากนั้นก็เช็คห้องนี้เสร็จปุ๊บ ห้องน้ำโล่งปุ๊บปุ๊บ ไม่มีคน ไม่มีคนปลอดภัย ก็ ม่าน มีใครซ่อนอยู่ในม่านเปล่า ไม่มี
คลิปหน้านะคะ ครีมจะพูดถึงการทำงานบนเครื่องบินค่ะ ว่าเรามีการเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสารยังไง รวมไปถึงคนที่พวกเราเพิ่งเจอกันบน flight ก่อนหน้านี้นะคะ เพราะพวกเขาก็คือลูกเรือที่ได้รับอีเมล แต่จะเป็นยังไงนั้นจะไปเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปค่ะ